สวัสดีครับ แดดเมษานี่สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการประหยัดแก๊สนะครับ มาดูกันว่าแดดจะร้อนขนาดไหน นี่ นี่ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไข่ดาวกลางแดดให้ดูนะครับ ว่าแดดจะร้อนขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันใส่กระทะไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำไข่ดาวได้ไหม นี่ เตรียมไข่ไว้แล้วนะครับ เทน้ำมันใส่ก่อน เสร็จแล้ว เราไปนั่งรอที่ร่มก่อนนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะจะจะทำไข่ดาวได้ไหม มาดูกันนะครับ มานั่งพักที่ร่มก่อน ได้แล้วนะครับ หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาตะหลิวก่อน ตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหม จะร้อนขนาดไหนนี่ มาดูกันนะครับว่าจะร้อนขนาดไหน นี่มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ พอได้นะครับ แดดพอได้นะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ พอไหม้อยู่นะครับ พอไหม้นะครับไข่กำลังสวยๆนี่ พอได้อยู่นะครับ ต่อไปก็ไม่ต้องใช้แก๊สกันแล้วนะครับ นี่ โอเค